เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า ห้า ไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา
ผ่อนโคตรถูกเลยนะครับ เดือนแค่ สามพัน บาทต่อเดือนนะครับผมราคาคันนี้นะครับบอกเลยว่าตกมาจากป้ายแดงประมาณ สามแสน กว่าบาทเลยนะครับ ราคาวันนี้ผมตั้งนะครับ ตอนแรกจะตั้งแค่แสนห้าหมื่นห้าพันวันนี้ไม่ขายนะครับลดไปอีก สามหมื่น เหลือแสนสองหมื่นห้าพัน บาทถ้วนนะครับผมราคาป้ายแดง สี่แสนหกหมื่น บาทประมาณนี้นะครับบอกเลยว่าราคาตกมาเยอะแล้วนะครับผมใครกำลังหารถ Eco Car ราคาไม่แรงนะครับผมแต่ว่าได้สีแรงฤทธิ์นะครับโดดเด่นบนท้องถนนนะครับผมห้ามพลาดเจ้า Mitsubishi นะครับผม Mirage รุ่น หนึ่งจุดสอง GLX คันนี้เลยนะครับได้ปี สองพันสิบสอง นะครับได้สีเขียวจี๊ดจี๊ดกันเลยนะครับบอกเลยว่าสภาพกริปนะครับรถไซส์เล็กมุ้งมิ้งน่ารักนะครับผมมีอะไรบ้างผมพาไปดูครับไฟหน้านะครับเราได้ไฟใสกริ้งเลยนะครับบอกเลยว่าไม่มัวไม่จางไม่หมองกันเลยทีเดียวนะครับผมโลโก้ Mitsubishi ชัดเจนนะครับไม่มีรอยเลยนะฮะผมบอกเลยว่ากริบกริบนะครับตัดกับสีเขียวแล้วดูโดดเด่นแน่นอนนะครับแล้วก็ยางคันนี้นะบอกเลยว่าใหม่มากๆนะครับได้ยางปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับผมของ Goodyear นะบอกเลยว่ามาตรฐานดีอยู่แล้วนะฮะแล้วครับแล้วก็ตัวแม็กนะครับผมใส่กริ้งเลยนะฮะ เงาเงาเลยนะครับผมได้ดิสเบรกด้วยนะครับขับเคลื่อนล้อหน้าบอกเลยว่าขับดีแน่นอนนะครับผมแล้วก็ผมเดินไม่กี่ก้าวเนี่ยมาถึงด้านหลังเลยนะครับบอกเลยว่ารถคันนี้เนี่ยไซส์เล็กมุ้งมิ้งน่ารักครับใช้งานง่ายนะฮะเปิดมานะครับผมเจอที่จัดเก็บ storage ด้านหลังนะครับค่อนข้างลึกเลยนะครับผมดูจากภายนอกเหมือนจะเก็บของได้ไม่เยอะนะแต่คันนี้เก็บได้เยอะพอสมควรค่อนข้างลึกเลยนะครับแล้วก็พามาดูนะครับผมสภาพด้านหลังนะครับคันนี้เดิมๆจากโรงงานนะครับน็อตไม่เคยถอดมาเลยนะครับผมด้านขวาพามาดูกันเลยนะฮะไม่มีการถอดมาแน่นอนนะครับผมน็อตเดิมจากโรงงานนะครับมายังไงเป็นอย่างนั้นเลยนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูภายในกันต่อครับว่าเป็นยังไงบ้างครับน่าใช้ยังไงครับคันนี้ครับเวลาเราจะเข้านั่งนะครับบอกเลยว่าใช้กุญแจกดปลดล็อกก็ได้นะครับหรือจะใช้ keyless entry กดปุ่มอย่างเงี้ยครับแล้วก็ดึงเข้ามาได้เลยนะครับผมเปิดได้สองวิธีกันเลยนะครับผมเข้ามานั่งแล้วนะครับผม กดปุ่ม push start ได้เลยนะครับไม่ต้องไขกุญแจแบบรุ่นก่อนๆแล้วนะครับบอกเลยว่าเทคโนโลยีอัดเต็มนะครับไม่กักแน่นอนนะครับผมกระจกออโต้ด้วยนะครับ นี่ฮะกระจกพับออโต้กันเลย บานคนขับนะพาไปดูรายละเอียดภายในกันต่อเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะคันนี้นะครับได้พวงมาลัยหนังนะครับผมบอกเลยว่าใช้งานได้ดีแน่นอนจับกระชับมือจับแล้วนุ่มสบายนะครับตัวด้ายนะครับเดินตรงเดินเลียดไม่ลุ่ยไม่ขาดสภาพตรงกลางคอนโซลนะครับเราได้แอร์สองฝั่งเลยนะครับบอกเลยว่าเย็นเฉียบเลยนะครับได้วิทยุเรดิโอได้มีซีดีแบบสไตล์คลาสสิกด้วยนะครับผมใส่ซีดีได้ด้วยนะครับผมปุ่มแป้นทุกอย่างนะครับใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไม่มีการเลือนจางหายเลยนะครับตัวนี้ปรับอุณหภูมิได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวแอร์ใช้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้จะปรับลงขาครึ่งครึ่งปรับลง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับบอกเลยว่าใช้งานได้ดีแน่นอนนะครับผมด้านซ้ายนะครับเราได้ storage space นะครับผมเก็บของข้างบนก็ได้นะครับหรือจะมาข้างล่างนะครับเก็บได้อีกสองฝั่งเลยนะครับผมจะข้างบนก็ได้ข้างล่างก็ได้นะครับดีมากๆเลยนะฮะแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยผมบอกเลยว่านั่งนุ่มนั่งสบายมากๆเลยนะครับผม เป็นเบาะสไตล์กำมะหยี่นะครับแล้วก็ระบายอากาศดีแน่นอนนะครับใช้ได้นานๆเลยนะครับผมไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรเลยนะฮะแล้วก็ได้ texture การออกแบบเป็นตัววงกลมนะครับเป็นสไตล์ geometry นะครับเดินทีๆกันนะครับผมบอกเลยว่าสภาพสวยงามมากๆครับคันนี้นะครับเบาะนะครับเราได้เป็นลายการตกแต่ง geometry ครับเป็นตัววงกลมนะครับเดินทีๆกันนะครับบอกเลยว่าลายดูวัยรุ่นดูเท่มากๆเลยนะครับผมเบาะนั่งสบายด้วยนะครับผมสภาพเบาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังนะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับมานั่งข้างหลังนะครับบอกเลยว่านั่งสบายเหมือนข้างหน้านะครับสภาพเบาะนะครับแพนให้ดูกันเลยนะครับผมไม่มีริ้วรอยเลยนะครับผมไม่มีการขาดกันเลยกันเลยนะครับเจ้าของเก่านะครับใช้รักษามากๆเลยนะครับเราข้อดีของเจ้า Mirage คันนี้นะครับผมเราได้ตัวกระจกด้านหลังค่อนข้างใกล้กับที่นั่งด้านหลังนะครับบอกเลยว่าแสงธรรมชาติเข้ามาเยอะมากๆนะครับทำให้รถคันนี้ครับดูไม่เล็กเลยนะครับรู้สึกโปร่งกว้างสบายมากๆนะครับผมนั่งแล้วรู้สึกไม่อึดอัดเลยครับมาผมพามาดูตัวโครงสร้างรถนะครับว่าชนไม่ชนนะครับเราอยู่ที่ตัวที่นั่งคนขับนะครับผมบอกเลยว่าเม็ดอาร์คเดินเรียบเดินตรงนะครับเดิมเดิมจากโรงงานนะครับไม่มีการแก้ไขไม่มีการย้อมแมวไม่มีการชนไม่มีการคว่ำมาแน่นอนนะครับผมดูหลังขวากันต่อเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมดึงเงินมาเลยให้ดูเร็วๆนะครับ เดินตรงกลมแบนเรียบนะครับผมเดิมๆจากโรงงานทุกอย่างนะครับไม่มีการชนมันแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งซ้ายกันต่อครับว่าเป็นไงบ้างมาครับดูที่หลังซ้ายกันเลยนะครับผมกลมแบนเรียบนะครับเหมือนกันทุกบานเลยนะครับไม่มีการชนมาแน่นอนนะครับมาดูที่หน้าซ้ายกันต่อแล้วฮะ นี่ครับปุ๊บมาครับดูกันเลยนะครับผม เดินถี่เดินตรงนะครับไม่มีการแก้ไขมาไม่มีการพลิกคว่ำมาแน่นอนนะครับผมลดราคาแบบนี้นะครับหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมมันถูกจังเลยนะครับบอกเลยว่าตอนนี้เป็นยุคทองแล้วนะครับผมใครกำลังหารถอีโคคาร์ราคาไม่แรงนะครับได้สภาพดีๆมีการรับประกันหลังการขายที่ดีเชื่อถือได้นะครับซื้อกับเราได้เลยนะครับผมบอกเลยว่าเราอยู่ในวงการนี้มากว่าสามสิบปีครับไม่หลอกลูกค้าแน่นอนนะครับผมมาครับผมพาไปดูห้องห้องเครื่องกันต่อว่าเป็นไงบ้างครับมาครับผมพามาดูสภาพใต้ฝากระโปรงนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมมาดูที่น็อตยึดฝากระโปรงด้านขวากันก่อนนะฮะไม่มีการ ไขไม่มีการถอดมาแน่นอนนะครับไม่โดนประแจมาแน่นอนนะครับผมน็อตในเหมือนเดิมครับเดิมๆจากโรงงานนะครับผมซุ้มหัวโช้คเดิมๆนะครับผมไม่มีการไขมาแน่นอนนะฮะมาดูคานหน้ากันต่อนะครับผมนี่ครับดูน็อตดูเม็ดอาร์คครับผมเดินตรงนี้ฮะตรง กลมแบนเรียบนะครับไม่มีการโดนชนโดนจิ้มมาแน่นอนไม่มีการคว่ำมาแน่นอนนะครับดูที่ซุ้มหัวโช้คด้านหน้าซ้ายกันเลยนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับผมแล้วก็ตัวน็อตนะครับยึดฝากระโปรงด้านซ้ายนะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับแผ่นกันความร้อนเดิมๆสติ๊กเกอร์เดิมๆจากจากศูนย์อยู่ครบของ Mitsubishi Motors นะครับบอกเลยว่าดีแน่นอนนะครับแล้วก็เครื่องตัวนี้นะครับได้เป็นเครื่องสามสูบนะครับผมของ Mitsu นะฮะเป็นระบบขับเคลื่อน ซี วี ที นะครับบอกเลยว่าขับลื่นปื๊ดแน่นอนนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆด้วยนะครับผมบอกเลยว่าใครต้องการรถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมัน แล้วก็โดดเด่นบนท้องถนนนะครับ ราคาไม่แรงนะครับ ผมได้รับประกันหลังการขายดีๆนะครับ ซื้อกับเราได้เลยนะครับ คันนี้บอกเลยว่าสวยจัดๆนะครับ เดิมๆจากโรงงานนะครับ มายังไงเป็นอย่างนั้นเลยครับ สรุปกันนะครับ คันนี้ผ่อนโคตรถูกนะครับ ผมแค่ประมาณ สามพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ ผมบอกเลยว่าไม่ต้องผ่อนอะไรแรงๆแล้วนะครับ คันนี้นะครับซื้อได้เลยนะครับ ผ่อนแค่ สามพัน นะครับ แล้วก็ใครซื้อสดนะครับ ผมไม่เสียแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผม แล้วก็ใครอยากจะผ่อนนะครับ ผมไม่ต้องออกเงินสักบาทเลยนะครับ ฟรีดาวน์ได้เลยถ้าเครดิตดีนะครับผม แล้วก็ซื้อรถกับเรานะครับดียังไงนะครับผมเราออกไปรับกัน ราคาซื้อคืนสีชมพูอย่างนี้ให้ทุกคันนะครับ รับประกันว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกอไม้ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมนะครับผมหากเจออะไรที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้นะครับ เจ้าใบนี้ครับรับซื้อคืนราคาเต็มทุกคันเลยนะครับผมพอรถทุกคันนะครับการันตีโดยคุณพ่อผมนะครับผมคุณชวลิตวณิชธนานันท์กระบี่มือหนึ่งรถยนต์มือสองประเทศไทยนะฮะรถทุกคันนะครับผ่านสายตาเขาหมดแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกังวลนะครับผม อยากให้ทุกคนเชื่อมั่นนะครับ อยากให้ทุกคนมั่นใจกับเราได้เลยนะครับ ประสบการณ์เราก็ สามสิบ ปีนะครับ บอกเลยว่าเชื่อถือได้แน่นอนนะครับผมแล้วก็คันนี้นะครับรับประกันหลังการขายเครื่องเกียร์ หนึ่ง ปี หนึ่งหมื่น กิโลให้ด้วยนะครับผมใครมีปัญหาอะไรนะครับบอกเลยว่าอุ่นใจได้เลยครับ แล้วก็ใครนะครับสนใจนะครับผมคันนี้นะฮะบอกเลยว่าน่าใช้มากนะครับจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับผมหรือว่าโทรเข้ามาโดยตรงได้เลยนะครับ เดี๋ยวมีทางแอดมินนะครับใจดีใจดีผู้จาดีๆดูแลคุณแน่นอนครับ